ครับก่อนที่เราจะไปถามพระอาจารย์แป๊ะเรื่องราวของวัดภายในวัดว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่เยอะแยะมากมายนะฮะเราจะให้ไปดูขุนแผนนะฮะผงพรายกุมารราหูหลังราหูนะฮะครับอันนี้คือเนื้อก้นคกเนื้อก้นคกนี่ทำไมต้องเนื้อก้นคกครับจะรวมเนื้อทุกอย่างนะเนื้อดำคืออะไรราหูเนื้อแดงคืออะไรพระอาทิตย์เนื้อเขียวคืออะไรเขียวเกี่ยวซับหนึ่งจะรวมนี้พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะฮะครับด้านหลังนี่จะมีราหูที่เป็นเนื้อนวโลหะที่ ประดิษฐานหรือฝังอยู่นะฮะครับราหูตรงนี้ก็จะมีส่วนผสมของแผ่นยันแผ่นจานจะเป็นชนวนพระกิ่งชินบัญชรที่อาจารย์ชินพรได้มอบให้นะครับอยู่ด้านหลังนะฮะนี่คือเนื้อก้นคกนะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยนะแล้วก็จะมาเนื้อดำ เนื้อดำเนี่ยครับก็มีส่วนผสมของไพลดำขมิ้นดำกระชายดำดินกากยายักษ์และก็ผงกระราตาเดียวนะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์มาบูชาหรือมาสั่งจองได้ที่วัดสว่างอารมณ์นะเบอร์โทรศัพท์เราจะขึ้นอยู่ด้านหน้านะแล้วก็มาเนื้อเหลือง อ่าอันนี้เนื้อเนื้อแดงเนื้อแดงก็มีส่วนผสมของว่านสบู่เลือดหรือว่าเกสรดอกไม้ที่เป็นสีแดงนะสีแดงคือเป็นสีที่อมตะจะมีวลีหนึ่งที่พูดอยู่ประจำว่าจะยากดีมีจนต้องแดงไปก่อนนะท่านจับได้ไหมฮะครับนี่คือแดงสีของอาทิตย์เรื่องของอำนาจบารมีตบะเดชนะฮะมาถึงสีเหลือง สีเหลืองคือสีของพระจันทร์ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางคืนนะฮะเรื่องของความอยู่เย็นเป็นสุขถ้าผู้หญิงเนี่ยเขาบอกความสวยนี่เป็นอมตะสวยแบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับก็อยู่เย็นเป็นสุขและเมตตามหานิยมครับด้านนี้หมดเลยนะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าครับท่านสามารถโทรศัพท์มาหรือจะมาสั่งจองที่วัดสว่างอารมณ์ได้เลยนะวันที่ยี่สิบแปดตรงกับวันอาทิตย์กุมภาพันธ์ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีที่มหาพุทธาภิเษกนะที่วัดสว่างอารมณ์โดยพระคณาจารย์พระภาวนาจารย์เกจิอาจารย์ประมาณสองร้อยรูปนะจะมาเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกัปสูตรเป็นบทปฐมเทศนาบทแรกขององค์พระพุทธเจ้าและอาจารย์แป๊ะก็จะนำเอาเวทมนต์คาถาเรื่องของเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บขจัดปัดเป่าเสนียดอย่างไรป้องกันผู้ผีปีศาจนะบรรจุลงในพระขุนแผนผงพรายกุมารราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์รวยรวยรวยนะฮะครับตรงนี้นะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าตอนนี้มาถึงอาจารย์แป๊ะนะฮะ ข้างบนเนี่ยผมขึ้นไปเนี่ยเอามาจากจากทางเข้าวัดเลยเนี่ย
จ้ะ
มันทำไมเยอะแยะมากเนี่ย
คือบางบางบางคนเราคนไทยเดี๋ยวนี้มันก็แปลก
ครับ
บอกจะให้ชี้ไปไหว้พระตรงๆ
ไม่ได้
บางคนก็ไม่ชอบ
ต้องมีกลอุบาย
มันก็ต้องเอาไหว้ถ้าภาษาบ้านๆเราเนาะ
ครับ
บางทีก็อยากได้ไหว้พระบ้าง
ครับ
ไหว้เทวดาบ้าง
ครับ
บางทีความรู้สึกของคนคน
ครับ
มันหลากหลาย
ตอนนี้ผมเข้ามาที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยของอาจารย์แป๊ะเนี่ยจะมีแต่พวกเทพเยอะมากเลย
นะฮะ
ครับพระพุทธเนี่ยน้อยนะ
ก็จริงๆก็พระพุทธอยู่บนศาลาเยอะ
แล้ว ตอนนี้มันก็มีคำพูดหนึ่งงามหนึ่งฮะทำไมคนจีนมาเลไต้หวันสิงคโปร์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าใช่
เขาชอบเครื่องรางเพราะอะไรเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้ว
อ๋อ
มาช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ท่านสอนแต่พวกศีลห้าปัจจุบันทุกเราพวกเราเนี่ยก็รักษาไม่ได้ศีลห้าเนี่ยไปไหนมาเปล่า
อ่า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  อ่า
โกหกแล้วนะใช่ไหมแต่เทพเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสมุติเป็นเทพเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นโลกิยะ
ใช่
ยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอ
ใช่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 มันก็ไปไหว้พระ
อ่า
หลวงพ่อขอพรหน่อย
ครับ
บางทีพระท่านบอกเออรอก่อนลูกเวรกรรมมึง
ใช่ใช่
มันก็ไม่ไหว
แต่เทพนี่นะ
พอไปไหว้พระเอารวยเอามีเอารวยอะไรอย่างเงี้ย
โลรวยใช่ เทพนี่เป็นโลกิยะยังไม่หลุดพ้น
อ่าใช่
ยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอไปไหว้ดีบูชาดีสรรเสริญดีผิดนิดหน่อยเทพบอกไม่มีปัญหากูช่วยมึงได้
ใช่ อ่าอ่าใช่
แต่พระไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะทุกวันนี้
เพราะเวรเพราะกรรม
คนก็เลยมาพกพาเครื่องรางของขลังนะข้างบนนี้มีเยอะมากเลยนะตอนนี้มาถึงชื่ออะไรชื่อทองที่งิ้วลายเนี่ย
ได้ มีมากกันนะ ออตาทองนิ้วลาย
อ่านี่นี่นี่อาจารย์เล่านิดหนึ่ง
คำว่าตาทองนิ้วลายเนี่ยเอ่อทองเอ่อนิ้วลายอ่ะมันเป็นเป็นไอ้รถไฟ
ครับ ครับครับ
ไอ้มันตายกันมาเยอะมากเลย
ครับครับ
มีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเด็กก็โดยเฉพาะ
ครับ
แถวเขตนั้นเขาก็กลัวเนาะ
ครับ
คนก็เจอ เอ่อบอกแท็กซี่รับเด็กรับคนไปส่งโรงพยาบาลสรุปไม่มีคน
ครับครับ ครับ
หลายๆอย่าง ก็จึงไปประกอบให้อาตมาไป
ไปกรอบ
ไปประกอบพิธีเชิญวิญญาณ
แล้วก็เชิญมาที่นี่ อันนี้ก็คืออย่างนี้เขาเรียกพายไหม
จริงๆแล้วมันทับสมมตินะ
ครับ
พวกเอ่อ ตายบางบางบางคนตายแล้วไปเกิดเลย
ครับ
บางคนตายแล้วยังไม่ไปเกิด
ครับยังเป็นห่วง
อ่ามันก็ยัง
นี้อาจารย์แป๊ะก็ทำพิธีเชิญมา
ใช่
ประดิษฐานอยู่ข้างบนเป็นรูปปั้นชื่อทอง
ใช่ใช่คือตาทองนิ้วลาย
งิ้วลายก็คือเป็นสถานีรถไฟสมัยก่อนนี่นะการเดินทางที่จะไปสุพรรณบุรีก็แล้วแต่ต้องขึ้นรถไฟจากบางกอกน้อย
ใช่ใช่
มาลงงิ้วลายแล้วนั่งเรือสองชั้นเรือแดงนะ
อ่า อ่าอ่านิ้วลายใช่อ่าใช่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 ไปสุพรรณบุรี
บัวขี้พายเพชรพายบัวนะอ่าใช่ไหมฮะ ครับงิ้วลายนี่ก็ ตาทองเนี่ยดังมาก
เออ
มันเกิดเหตุเพศภัยต่างๆดุเฮี้ยน
อ่า
ครับอาจารย์แป๊ะต้องไปเชิญวิญญาณนี่เขาเรียกว่าพายนะ
อ่า อ่า
พายตาทองงิ้วลาย
อ่าใช่ใช่
ครับนครปฐมเลยนะ
ใช่ใช่
ครับแล้วข้างบนก็จะมี
พระธาตุเราก็จะเน้นว่าให้ส่วนมากจะเน้นว่าเอาโยมไปขึ้นไปไหว้พระธาตุนะแล้วก็ปิดทองหลวงพ่อโสธร
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไอ้นั่นก็
ครับ
บางคนก็ไปนอนลงต่อชะตาความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ ครับแล้วก็จะมีเขาเรียกโต๊ะฤาษีใช่ไหม
อ่าใช่ในห้องมันจะมี
ในห้องฤาษีนี่ต้องเรียนทุกท่านให้ทราบฤาษีเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันถ้าเราย้อนไปในสมัยพุทธกาล
อ่าอาฝ่ายก็ตกลง
พระพุทธเจ้านี่เกิดมา
สำเร็จแล้วยังต้องไป
ฤาษีทายเลยว่าอัญญาโกฏัญญะว่าปะมหานามะนี่คือฤาษีทุกคนชูสองนิ้วถ้าเกิดถ้าเป็นฆราวาสต้องเป็นจักรพรรดิ
เออ เรียกว่า เออเออใช่ อ่าอ่า
ถ้าบวชก็จะเป็นศาสดาเอกแต่มีอัญญาโกฏัญญะว่านิ้วเดียวต้องเป็นศาสดาเอก
ถูกต้องใช่ ใช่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 
ใช่ไหม เสร็จแล้วพระเจ้าไปบวชอาจารย์คนแรกของพระเจ้าก็คือ ฤาษี
ฤาษี
อาราลดาบทอุทกดาบท
บทโทกดาบท
ตอนนี้พอไปเรียนแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ทางหลุดพ้น
อ่าใช่ใช่
ท่านก็ต้องมาหาวิธีทาง
หลุดพ้น
อะไรนะจนพระอินทร์จะต้องมาดีดพินว่า
มีพิณสามสาย
สามสายว่าหย่อนไม่ได้ตึงไม่ได้อะไรเนี่ยนะก็จนสำเร็จเป็นพระสัมโมทาม
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ธรรมเจ้าแล้วก็มาแสดงธรรมจักรโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าของอาจารย์นี่ครับเกจิอาจารย์ทุกยุคทุกสมัยมีอาจารย์เป็นฤาษี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่
ครับฤาษีนี่เป็นบิดาของทวยเทพเทวดาทั้งหมดเลยนะ
อ่าใช่ถึงบรมครู
มี เมียเยอะอ่าเมียเยอะต่างฟ้าสวยมาเหาะมาบอกเฮ้ย
<laughs> เออ
ฤาษีเนี่ยมาเลยถอดยานออกมาเลย
ฤาษีทำตบะ
ตบะ
ไม่ได้ถือศีล
ลูกฤาษีนี่พระอรุณ
เออ
พระพระทั้งหมดเลยนะไม่ว่าคุดนาคนี่ฤาษีหมดเลยนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
คุดกับนาคก็ฤาษีนะ
ใช่ใช่
คนละแม่ไม่ถูกกัน
ใช่
นะฮะนี่ก็คือตำนานฤาษีพระกัจจยปะมุนีพ
<laughs> อ่าอ่า
รหมฤาษีประชาบุรีถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออใช่ใช่
ครับนี่คือตำนานของฤาษีต่างๆนะเรื่องราวของฤาษีนี่ผมปัจจุบันนี่ก็ไหว้ฤาษีแล้วผมถวายวายกับเหล้า
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะฤาษีจะเป็นโลกิยะ
อ๋อ
อ้าวบ่งบอกว่าผมจะต้องอุดมสมบูรณ์เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าที่ไหนไม่มีไวน์ไม่มีเหล้าที่นั้นไม่มีอุดมสมบูรณ์
อืม
ต้องทำมาจากไหนไหมจากผลไม้จากข้าว
อืม อ๋อผลไม้จากข้าว
ใช่ไหมฮะ ครับจากฤาษีแล้วก็จะมีซุ้มอะไรนะต่างๆอยู่ข้องข้องข้องใหญ่
ตะข้องตะข้องยักษ์ข้องใหญ่
อ่าเป็นไงข้องข้อง
มันมีข้องยักษ์ข้องใหญ่บางทีโยมเขา ทำอะไรก็อธิษฐานแล้วโยนไป
ครับ
คล่องแคล่วว่องไวตารอบตัว
อ๋อ
ทำอะไรจะได้คล่องแคล่วว่องไวตารอบตัว
ข้อง ครับครับก็เรียนทุกท่านท่านที่มาแล้วนะวัดสว่างอารมณ์นะมหาจันแป๊ะแล้วก็ขึ้นไปที่บนศาลาจะมีต่างๆที่จันแป๊ะแนะนำนะตอนนี้ผมเห็นคนมาเนี่ยให้เจิมหน้าผากเนี่ยมันยังไงอาจารย์
แคล้วคลาดปลอดภัย คือความผมก็มันมันความรู้สึกอาตมานะ
อ่า
อย่างจีนก็ดีไทยก็ดีฮินดูก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีการถกเถียงกัน
ครับ
เอ่อทำไมผมก็นึกถึงลิง
ครับ
ลิงไทยก็เรียกเฮงเจียไอ้ลิงใจเรียกหนุมาน
ครับ หนุมาน
ลิงจีนเรียกเฮงเจีย
ครับ
ลิงฮินดูเขาเรียกหนุมานเหมือนกันมันก็อยู่ในศาสตร์เดียวกัน
ครับ ครับ
มันไม่ได้แยกแยกไว้ไหนหรอกมันเครือเดียวกัน
ครับ
แต่มันคนละหวี
ครับ
นี่คำว่าเจิมหน้าเนี่ยผมก็นะผมมีความเชื่อมั่นเจ้าพ่อกวนอู
ครับ
หน้าแดง
ครับ
หน้าแดงก็มาซื่อสัตย์ยุติธรรมไปไหนมาไหนก็เอาแป้งเจิมให้โยมเจิมที่หน้าผากมันตาที่สามเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ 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 อืม
เอากระเป๋าตังค์ก็
เจิม
เปิมที่กระเป๋าตังค์
เรียกทรัพย์
กระเป๋าตังค์จริงๆแล้วมันมาจากบางคนก็เอาหนังสัตว์มาทำหนังสัตว์นี่มันก็เป็นบางทีเอางูเนี่ย
ครับ
ไปตอนที่มีชีวิตอยู่เขาไปอยู่กับซากศพ
ครับ
บางทีมันก็เป็นอัปมงคลแล้วก็มาเจิมให้เป็นมงคล
งูนี่จริงๆก็คือเป็นเทพเจ้า
อ่า
สมัยอียิปต์ท่านย้อนไปดูในอียิปต์มงกุฎของคลีโอพัตราเนี่ย
อ่าอ่าใช่
จะมีงูแล้วก็งูนี่ที่พันคอเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ
ของพระศิวะเออใช่
อ่าเพราะงูนี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะแล้วแต่งูเนี่ยมันมีทั้งมีพิษและไม่มีพิษเขามาเปรียบเทียบคู่ผู้หญิงผู้ชาย
เออ อ่า
อ่าใช่ไหมไอ้นี่พิษงูไอ้นี่ไม่มีพิษนะครับแล้วก็บางคนเขาบอกว่าคนมีอายุหน่อยก็เรียกไอ้เฒ่าหัวงูใช่ไหม
อ่า
ครับงูจริงๆก็คือเป็นของดีเป็นของมงคลแล้วก็เป็นอ่าเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะที่มาพันคอแล้วก็ตามมงกุฎของเจ้าต่างๆสมัยก่อนอียิปต์คลีโอพัตราจะมีมงกุฎใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
แล้วที่พีระมิดเนี่ยเขาเปิดมาจะมีรูปงูต่างๆเยอะแยะมาถือว่าเป็นเทพเจ้า
อ่าใช่ ถ้าถ้าอาจารย์เรามานั่งนึกว่าคนไทยเราจะถือถือนาค
ครับ ครับ
คนจีนจะถือมังกร
ครับ
แล้วก็ทางฮินดูจะถืองู
ครับ
อ่าก็คือศาสตร์เดียวกัน
ครับหน้าก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไอ้มังกรก็เรื่องอำนาจตบะเดช
อ่าใช่ อ่าใช่
คนจีนเขาบอกว่าพระมังกรก็คือ
เล็งเออฮ่องเต้อ่า
ฮ่องเต้อ่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนาคนี่ก็คือดูแลพระพุทธศาสนา
อ่าใช่
ไปดูแต่ตามบันไดศาลาบันไดโบสถ์บันไดอะไรก็นาคก็จะเป็นยานพาหนะที่จะนำทุกท่านไปสู่โลกพระศรีอริยเมตไตร
อ่าอ่า อ่า อ่าใช่
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับอาจารย์ชินพรสุขถิตนะศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมนะผู้ที่เปิดตำนานการสร้างพระกิ่งชินบัญชรเททองหล่อเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม หนึ่งเจ็ด สมัยนั้นองค์ละสามร้อยขุนแผนองค์ละยี่สิบบาทผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เล็กสิบบาทปัจจุบันครับ พระกิ่งชินบัญชรครับก้นทองแดงนะองค์หนึ่งประมาณล้านกว่าบาทขุนแผนผงพายกุมารนะที่องค์ละยี่สิบบาทมีการซื้อขายไปแล้วองค์ละสองล้านกว่า
โอ้
ครับอันนี้เป็นเรื่อง ทุกท่านที่อยู่ในวงการพระจะต้องรู้นะขุนแผนผงพายกุมารเนี่ยมันมาจากไหนนะเดี๋ยวเราต้องไปพบกับอาจารย์ชินพรสุขถิตช่วงนี้ไป ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ